ชาวบ้านต่างพากันนำอุปกรณ์จับปลาหลากหลายชนิดนะครับมาดักจับปลาบริเวณปากคลองชายหาดแม่รำพึง หลังจากที่ปลาน้ำจืดจำนวนมากนะครับไหลมาตามกระแสน้ำจะออกสู่ท้องทะเลขณะที่จังหวัดระยองตอนนี้ก็เตรียมปล่อยปลากระพงขาว ซึ่งเป็นปลาผู้ล่าครับแล้วก็มีการกำหนดวัน Kick-Off กวาดล้างปลาหมอคางดำทั้งจังหวัดครับ ไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับนี่คือที่ชายหาดแม่รำพึงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับมีประชาชนจำนวนมากมาที่นี่ครับนำอุปกรณ์ดักปลาต่างๆนานาไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามแต่มารออยู่ที่ปากแม่น้ำอย่างนี้ จริงๆอันนี้เป็นเป็นคลองนะฮะแล้วก็ออกไปปุ๊บเนี่ยก็เป็นทะเลละเหตุผลที่มารอกันตรงนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีปลาน้ำจืดต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาสลิดปลาตะเพียน คือพอมาตรงนี้มาเจอน้ำเค็มปุ๊บมันนอกน้ำ
อืม
<laughs> จับง่าย แล้วก็เป็นปลาที่ไหลมาตามกระแสน้ำมาจากคลองธรรมชาติออกสู่ทะเลคือในพื้นที่ด้านในเนี่ยฝนตกนะครับฝนตกแล้วน้ำก็ไหลออกมาก็พากันมาจับนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเห็นจับปลาจับปลากันก็ไปดูว่ามีปลาหมอคางดำหรือเปล่ายังไม่มีนะฮะตรงนี้ทางด้านของท่านประมงจังหวัดระยองครับนายเสรีเรือนล่าครับบอกว่าสำหรับมาตรการในการกำจัดปลาหมอคางดำที่ระยองเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองซึ่งเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาก็สั่งการครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สำรวจเบื้องต้นก็มีพบเหมือนกันครับที่บริเวณปากน้ำประแส แล้วก็ปากคลองแกลงและปากน้ำระยองครับจำนวนก็ไม่มากนักก็ช่วยกันจับส่งโรงงานครับเอาไปทำเป็นปลาป่นบ้างเอาไปแปรรูปไปทำเหยื่อเหยื่อล่อปลาทำน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งก็ยังไม่พบว่ามีการแพร่ระบาดหนาแน่นนักนะฮะ แล้วก็ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ทางจังหวัดระยองก็จะทำการปล่อยปลากระพงขาวครับซึ่งเป็นปลานักล่านะฮะหลายพันตัวจะปล่อยลงแม่น้ำระยองนะฮะแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้จะเป็นวัน Kick-Off นะครับออกล่าปลาหมอคางดำนะฮะในพื้นที่ของจังหวัดระยองครับ